ทนายตั้มเปิดที่มาคลิปฉาวผู้กำกับโจ้แชร์ซ้ำมีคนเอาคลิปไปต่อรองผลประโยชน์เป็นเรื่องสะเทือนวงการสีกากีอีกครั้งเมื่อคลิปเหตุการณ์ที่สภ.เมืองนครสวรรค์เผยแพร่สู่สาธารณชนทำให้เห็นพฤติกรรมโหดของเจ้าหน้าที่ทั้ง5นายที่ร่วมกันทำพฤติกรรมโหดจนผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิตนั้นทั้งนี้พบว่าพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ถูกร้องเรียนว่าเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ต้องหาค้ายาเสพติด2ล้านบาทแต่ผู้ต้องหาไม่ยินยอมเนื่องจากได้แค่1ล้านเท่านั้นจึงถูกถุงดำคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเหตุเกิดวันที่6สิงหาคม2564ที่ผ่านมาล่าสุดเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เปิดเผยแชทโดยอ้างว่าเป็นตำรวจที่จังหวัดนครสวรรค์มาขอความช่วยเหลือเนื่องจากก่อนหน้าได้ส่งคลิปหลักฐานไปยังทนายชื่อดังอีกคนหนึ่งแต่พบว่ามีการนำคลิปไปต่อรองผลประโยชน์กับผู้กำกับไม่ยอมเปิดเผยคลิปและกลัวว่าหากคดีนี้หลุดรอดไปตนเองจะได้รับอันตรายโดยทนายตั้มระบุว่าเชื่อไหมครับทุกคนก่อนหน้าที่คลิปจะถึงมือผมตำรวจยศผู้น้อยแต่ใจใหญ่ผู้ที่สิ้นหวังและอยากได้ความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหาที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมได้ส่งคลิปนี้ไปให้คนคนหนึ่งแต่คนที่ได้รับคลิปกลับนำไปเรียกขอผลประโยชน์กับฆาตกรผมเห็นคนชื่นชมเขามากมายว่าใจกล้าสุดยอดแต่ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ดูแล้วพิจารณากันเองนะครับนายสิทธาเปิดเผยว่าคลิปนี้มีตำรวจชั้นผู้น้อยนำมามอบให้ขอให้นำคลิปนี้ให้ถึงผบ.ตร.ให้เห็นการกระทำของชายในคลิปที่อ้างว่าผู้ก่อเหตุคือผู้กำกับโจ้โดยตำรวจที่นำคลิปมาให้บอกว่าหากคลิปนี้ไม่ถึงมือผบ.ตร.ไม่ให้สังคมรับรู้คนที่ก่อเหตุก็คงจะมาตามหาตัวว่ามีใครนำคลิปออกมาปล่อยซึ่งกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพนี้ไม่ใช่มีแค่ที่โรงพักแต่การดูกล้องวงจรปิดไม่ได้ดูได้ที่โรงพักอย่างเดียวสามารถดูผ่านมือถือได้หลังเกิดเหตุผู้กำกับรายนี้ก็สั่งให้ลบคลิปทันทีและลบออกจากเซิร์ฟเวอร์แต่มีตำรวจบางคนที่รับไม่ได้กับการกระทำสุดป่าเถื่อนนี้จึงเก็บคลิปไว้และนำไปให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งให้ช่วยตรวจสอบแต่ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้ตำรวจคนที่มีคลิปซึ่งเป็นพยานสำคัญอยู่ในที่ปลอดภัยและไม่ขอเปิดตัว